ตึกแถวแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ แล้วนะ ทำเลรามคำแหง สามสิบเจ็ด ทับหนึ่งใกล้ MRT มรามคำแหงแค่ ห้าร้อย เมตร จะรีโนเวททำโฮมออฟฟิศ หอพัก หรือ Airbnb ก็บอกเลยว่าทำกำไรได้ทุกแนว นี่คืออาคารพาณิชย์ สอง คูหา ขนาด สามสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยรวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร หน้ากว้าง แปด เมตร สูง ห้า ชั้น โครงสร้างแน่นสุดๆ ปัจจุบันเปิดเป็นหอพักให้เช่า สี่สิบเอ็ด ห้อง มีห้องน้ำในตัว ยี่สิบหก ห้อง ห้องน้ำแยก สิบห้า ห้อง ค่าเช่าตั้งแต่ พันห้าร้อย ถึง สองพันสองร้อย บาทต่อเดือน รายได้เข้าทุกเดือนแบบไม่ต้องรอผู้เช่าใหม่ ทำเลแบบนี้เรียกได้ว่าทองคำของรามคำแหง เพราะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีส้มเพียง ห้าร้อย เมตร เดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นได้ไม่กี่ก้าว ข้ามถนนถึงวิทยาลัยรามคำแหง ใกล้ เอ แบค เดอะมอลล์รามคำแหง ราชมังคลากีฬาสถาน แถมเชื่อมออกได้ทั้งแยกเทพลีลา ทาวน์อินทาวน์และทางด่วน พูดง่ายๆคือ อยู่ใจกลางแหล่งคน แหล่งงาน และแหล่งลงทุนครบหมดในที่เดียว ราคานี้บอกเลยไม่มีอีกแล้ว ลดจาก สิบเอ็ดจุดเก้า เหลือเพียง แปดจุดเก้า ล้านเท่านั้น จะซื้อไว้ทำธุรกิจ หรือเก็บกินผลตอบแทนต่อเดือน คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ของดีแบบนี้มาช้ามีสิทธิ์พลาดนะครับ โทรด่วนคุณเพ้ง ศูนย์เก้าสาม เจ็ดแปดหก สี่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  หรือแอดไลน์ at th property investor.